ก็ ที่บอกไปอะค่ะว่ามีคนรักก็ต้องมีคนเกลียดอะค่ะหนูก็ไม่ได้ติด
ไม่ฉันด่ากลับจ้ะ
<laughs> ไม่ด่ากลับแล้ว
ด่ากลับไม่ได้ใช่ไหม
ด่ากลับไม่ได้แล้ว
ด่ากลับไม่ได้
คือนิ่งนิ่งดีที่สุดค่ะก็
เออ
คือทำงานของเราไปดีกว่าเราไม่ต้องไป อะไรประเด็นดราม่าอะไรแล้ว
ก็ยังมีคนที่แบบว่าคอย cheer up เราแบบว่าใครที่มาบูลลี่เราก็ไม่ได้ไปสนใจเพราะเขาไม่ได้มาให้ค่าเราอะไรแบบนี้
ค่ะคือค่ะใช่
คุณผู้ชมเปิดหน้ามาวันนี้ก็บอกได้เลยว่ามาทำสวยและพี่แอบบอกหมอว่าเป็นสิวแต่ว่าวันนี้เนี่ยแขกรับเชิญของเราค่ะนะคะนางมาจัดเต็มเรื่องความสวยเพราะนี้นางอยู่กับเราแล้วนะคะสำหรับน้องเปากิ่งกาญจน์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อุ้ยตื่นเต้นน่ะ
เอา
ปกติติดตามน้องเปาอยู่เป็น FC
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ติดตามและติดตามข่าว
ค่ะ
ถามหน่อยเปาเป็นยังไงบ้างอัปเดตชีวิตตอนนี้ให้ฟังหน่อย
ก็ดีขึ้นค่ะพี่มีงานเข้ามาเรื่อยๆค่ะ
ค่ะ ดีขึ้นนี่คือแบบงานเยอะอะไรเยอะ
ค่ะ ใช่ค่ะงานก็เยอะเข้ามาเรื่อยๆแล้วก็เหมือนเดินสายคอนเสิร์ตบ้างอะไรบ้างค่ะ
ค่ะแต่พี่ติดตามเปานะพี่จะเห็นเปาไม่ค่อยได้อยู่ภาคใต้หรือช่วงนี้จะอยู่
ใช่ค่ะจะอยู่กทม
กทม แล้วก็ไปโซนอีสานด้วยไหม
ค่ะ
ไปโซนอีสานอะไรด้วยไหม
อีสานยังค่ะแต่ว่าเคยไปถ่าย MV ก่อนหน้านี้ที่อุบลค่ะ
อ๋อเป็นไงไป เห็นนี่แอบเมาส์ก่อนนะถามก่อนจะมีข่าวว่าไปร้องเพลงกับฝั่งทางอีสานจริงหรือเปล่า
ก็ตอนนี้ยังไม่มี plan ค่ะยังไม่มียังไม่ได้ข่าวมา
เอาเหรอ อ่ะแล้วเพลงที่ทำมาก็คือเป็นเพลงเราเอง
เป็นเพลงที่ไปแสดง MV เป็นเพลงพี่เขาค่ะแต่ว่าเพลงเราเนี่ยกำลังทำอยู่
อ๋อแปลว่าพี่กำลังเข้าใจผิดว่าเพลงที่ทำคือนึกว่าเปาไปร้องอะไรอย่างนี้
อ๋อ ไปฟิตอะไรอย่างนี้
เออใช่ไม่ใช่ใช่ไหมไปเป็นนางเอก
ไม่ใช่ค่ะ
MV
ใช่ค่ะ
เห็นว่าตอนนี้กำลังจะมีเพลงเป็นของตัวเอง
ค่ะเพลงมงลงค่ะ
มงลงมงลงแบบนี้เหรอ
ลงหัวค่ะ
เออ <laughs> เป็นเกี่ยวกับอะไรอะความหมายอะไรเงี้ย
ก็เป็นเกี่ยวกับผู้หญิงผู้ชายค่ะแบบเออเธอเอาก็เอาไปเลยฉันไม่เอาแล้วอย่างเงี้ยเออ
อ๋อแล้วมงลงใช่แบบเอาผู้ชายใช่ไหม
มงลงถึงมงลงให้ผู้หญิงคนนั้น
อ๋อ
ให้ผู้หญิงคนนั้นที่แย่งของเราไปเอาประมาณนี้ก่อนดีกว่าค่ะอยากให้ไปติดตามใน MV
โอ้เลิศ จะได้ดูจะได้ฟังเมื่อไหร่เนี่ย
จะได้ฟังเดือนกันยานี้ค่ะตอนนี้คือกำลังทำ MV อยู่
อุ๊ยมันเข้ากับฉันมากเลยอะอยากได้เอาไปเลยอะไรอย่างงี้
โอ้โห กินต่ออร่อยไหม
<laughs> นี่ นี่มาย้อนรู้จักกับน้องเปาหน่อยหลายคนก็แบบรู้จักน้องเปาว่าเป็นศิลปินเป็นนักร้องอะไรอย่างนี้แต่ว่าหลายคนก็อยากจะพูดคุยกับน้องเปาเนี่ยวันนี้พี่
<laughs> ค่ะ
Bogus เป็นตัวแทนของแฟนคลับของน้องเปานะ
ค่ะ
น้องเปาชื่นชอบการร้องเพลงมาตั้งแต่เมื่อไหร่
ก็หนูประกวดตั้งแต่อยู่ป .6 เลยค่ะพี่ป
หรอ
.5 ป .6 คือเริ่มประกวดแล้วประกวดตามโรงเรียนตามวัดตามงานต่างๆอะค่ะ
แล้ว เราพูดภาษาใต้แต่ว่าเวลาเราร้องเพลงเนี่ยจะเป็นแนวไหน
ก็เร่งตายเร่งปกติแบบนี้
เร่งตายไม่แต่เวลาแบบคนเร่งตายคนเร่งตายแต่ทำไมเวลาร้องเพลงอ่ะมันเป็นสำเนียงแบบชัดมากอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> สำเนียง อ๋อค่ะก็ หนูพูดยังทองแดงอยู่นะคะแต่ว่าพอร้องเพลงอ่ะแต่พอร้องเพลงอ่ะคือยังเปลี่ยนไปเลยคนละคนนะคะหนู้ก็
ไม่เอาจริงพูดทองแดงจริง โอ มันเป็นพรสวรรค์อะไรอย่างงี้เหรอใช่ไหม
ยังไม่รู้เหมือนกัน น่าจะใช่ค่ะ
เคยเรียนร้องเพลงไหม
ไม่เคยเรียนเลยค่ะไม่มีตังค์เรียนตอนนั้น
<laughs> พูดต้องมานี่คือเลิศค่ะแปลว่าพรสวรรค์ล้วนๆเลย
ค่ะพรสวรรค์แล้วก็แสวงด้วยเราเริ่มแบบประกวดมาตั้งแต่ป .6 กันเนาะค่ะ
เออ พี่ก็ชอบร้องเพลงนะทำไมพี่ร้องเพี้ยนทุกเพลงเลยปะ
<laughs>
<laughs> อย่างเปาเวลาฝึกร้องเพลงฝึกจากอะไรอ่ะ
ฝึกจากก็ฟังค่ะฟังเรื่อยๆซึมซับแล้วก็เหมือนพ่ออะชอบเปิดเพลงให้ฟังตั้งแต่เด็ก
ว่าฉันก็ฟังนะ
เปิดเพลงแบบเราซึมไปเรื่อยเหมือนพ่อบอกว่าถ้าเราไม่ได้ฟังเพลงก่อนนอนนะเราจะร้องไห้
อ๋อแล้วเปาชอบฟังเพลงแนวไหน
เราจะร้องไห้ก็เลยแบบ ก็ลูกทุ่งค่ะลูกทุ่งสตริงแบบเออ ลูกทุ่งเพื่อชีวิตได้หมดเลยแต่ว่าสากลน่ะหนูไม่ค่อยฟังสักเท่าไหร่ไม่
อ่า ส่วนมาก เพลงที่ประกวดส่วนมากเป็นเพลง
ลูกทุ่งค่ะ
ลูกทุ่งเลยเหรอแบบ
ลูกทุ่งจ๋าแบบลูกทุ่งเพื่อชีวิตของพี่ตั๊กแตนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตั๊กแตนร้องเพลงอะไรตั๊กแตนโยงโยอย่างเงี้ย
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> จริงๆเส้นทางสู่ความฝันของน้องเปาคิดว่าวันนี้เราเดินถึงฝันที่เราตั้งไว้ได้ยัง
ก็มาถึง50อะค่ะพี่เส้นทางจริงๆของหนูก็คือเป็นศิลปินเป็นนักร้องค่ะเพราะว่าชอบมาตั้งแต่เด็กคือ
เออ อืม
คิดไว้เลยว่าอยากเป็นนักร้องอยากเป็นศิลปินค่ะ
อืมอยากเป็นตั้งแต่เด็ก
อยากเป็นตั้งแต่เด็กแล้ว
ก็ประกวดมาเรื่อยๆก็ชนะ
ชนะบ้างไม่ชนะบ้างบางทีก็ไม่ชนะเลย
เอาอย่างนักร้องในวงการเนี่ยมีใครที่เป็นคู่แข่งเปาเอ้ยน้องเปากิ่งกาญจน์บ้างตอนสมัยที่แบบประกวดมาแล้วเขาเป็นดาราเป็นนักแสดงเป็นนักร้องไปแล้วอะไรเงี้ย
อืม ไม่มีอะค่ะพี่เพราะหนูประกวดแบบ แถวแถวแถวโซนใต้มากกว่าไม่ค่อยประกวดออกรายการ
โซนใต้ดังๆก็จะมีน้องน้องอะไรนะที่อยู่ภูเก็ต อะไรนะ น้องเต็นเอออะไรอย่างงี้
อ๋อพี่เต้น พี่เต้นนี่ก็คือแบบเออเขาไปประกวดรายการไงคะแต่หนูไม่ค่อยออกรายการหนูประกวดตามบ้านตามอะไรเงี้ย
อ๋อ ถ้าอย่างน้องเปาตอนนี้สมมติว่าถ้าเราจะไปประกวดตามรายการอีกได้ไหม
หนูอยากนะคะอยากไป
แต่เขาก็รู้ว่าเราเป็นนักร้องไปแล้วนี่เราจะไปประกวดเขาก็ไม่ได้นี่ใช่ไหม
หนูก็ไม่ทราบเหมือนกันตรงนี้
เออเอาถามข่าวนิดเดียวทำไมตอนนั้นถึงตัดสินใจไปร่วม กับอดีตค่ายเก่าเนี้ยเนี่ย
ก
เพราะเราสมัครศิลปินใช่ไหม
็ เพื่อนค่ะมีเพื่อนบอกว่าเออเนี่ยเห็นว่าอยากเป็นนักร้องก็ลองไปสมัครดูนะ
อืม
อยากให้แม่สบายอะอะไรเงี้ย
ยากไหมกว่าที่เราจะได้เข้าเป็นศิลปินอะไรอย่างเงี้ย
ก็หนูว่ายากนะคะยากพอสมควรแล้วแบบ ต้องเรียนรู้อะไรอีกหลายๆอย่างเลยอะพอมายืนอยู่จุดๆนั้น
ค่ะ
คือในการที่จะเป็นศิลปินอะ
อืม
มันยากมากค่ะ
คิดว่าวันที่เราตัดสินใจออกมาเป็นศิลปินเดี่ยวพูดอย่างนี้ดีกว่าศิลปินเดี่ยวเงี้ย
ค่ะ
เราก็เด็ดขาดละ
ค่ะพี่หนูคิดว่าทำเองอ่ะมันอิสระกว่าแล้วก็เหมือนเราได้หาประสบการณ์ไปเรื่อยๆแล้วมีผู้ใหญ่มาคอยแต่มาคอยตักเตือนคอยแนะนำว่าเออทำอย่างนู้นนะอย่างนี้นะคือมันโอเคกว่าค่ะสำหรับหนูเพราะว่าหนูยังเป็นมือใหม่เพิ่งหัด
ค่ะ อืม แต่เหมือนพอตอนนี้พอเราเลือกเส้นทางชีวิตของเราแล้วมันทำให้เราเหนื่อยกว่าเดิมไหมอะ
เหนื่อยค่ะ
เพราะว่าเราจะต้องแบบเฮ้ยไหนจะต้องรับงานไหนจะต้องร้องเพลงแล้วใครดูคิวงานให้อะไรอย่างเงี้ยน้องเปา
ก็ผู้จัดการค่ะเป็นเพื่อนสองคนค่ะที่สมัยเรียนใช่ค่ะสมัยเรียนเพื่อนสนิท
ค่ะเพื่อนสนิท อ๋อ เอาเพื่อนที่สนิทแล้วมาช่วยดูคิวให้
มาช่วยใช่ค่ะดูคิว
อย่างนี้มันมีเกณฑ์ในการรับงานไหมเปาอย่างเช่นว่าเฮ้ยเปาต้องร้องเพลงที่นี่ร้องเพลงแนวนี้อะไรอย่างเงี้ย
จัดคิวให้ ก็มันมีค่ะพี่แต่ว่าเราอ่ะบอกไปว่าเราถนัดแบบลูกทุ่งมากกว่าแบบโจ๊ะโจ๊ะแบบได้เต้นอะไรอย่างเงี้ยวาไรตี้
อ่า มันมีไหมพอเราเป็นนักร้องบางคนแบบเฮ้ยไปร้องเพลงแล้วแบบเหมือนไปล้างรถเซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ยมีไหม
ไม่ค่ะไม่มี
<laughs> มีไหมมีคนติดต่องานอย่างนี้บ้างไหม
ไม่มีค่ะตอนนี้ยังไม่มี
คือตอนนี้คือขายความเป็นเปา
เป็นนักร้องค่ะใช่ค่ะ
เป็นนักร้องไม่ใช่แบบเฮ้ยไปล้างรถอะไรอย่างงี้แต่หลังๆจะเริ่มเห็นเปาเริ่มเซ็กซี่เริ่มเซ็กซี่ขึ้นนะ
<laughs> อันนั้นดูเกินไป อ๋อค่ะก็เหมือนมีคอนเทนต์มาแบบว่าพี่หรือว่า พี่เขาในวงการหรือว่าแฟนคลับอะค่ะอยากให้
ค่ะ
เราแต่งแบบธีมนางงามแบบว่าจะได้จะคือจะได้ดูว่าลุคเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า ว่าแต่มันสวยนะใช่แต่มันสวยมาก
ขอบคุณค่ะ
ไม่แล้วไม่ชอบหรอกการเป็นนางงามอ่ะ
ก็หนูชอบค่ะชอบนางงามแต่ว่าเรายังไม่เหมาะแล้วก็ยังฝึกอีกเยอะเลย
ให้ผู้จัดการเธอสอนที่ผู้จัดการเธอก็อยู่แวดวงนางงาม
จริตนางเยอะเกิน
เออให้สอนหล่อนอะไรอย่างเงี้ยเพราะจำได้เลยตอนนั้นแอนนาก็บอกเฮ้ยถ้าเปาพร้อมที่จะลงประกวดแอนนาจะส่ง
ค่ะก็แม่บอกว่าแม่จะส่งถ้าพร้อม
เลย เออ เออ
แต่ว่า
แล้วมีโอกาสไหมอยากไม่อยากเป็นนางงามฉันว่าหล่อนเป็นได้นะจริงๆกับคุณผู้ชมที่กำลังดูรายการอยู่ว่าเป็นได้
50-50หนูว่าหนูยังได้50-50
เออ
ยังไม่พร้อม
ไม่สมมติเอาอย่างเช่นอย่างนี้นะเวทีมิสแกรนด์มันจะมีความสามารถสำหรับการร้องเพลงเป็นนางงามด้วยแล้วก็เป็นนักร้องด้วย
อืม ก็เคยเห็นค่ะเคยเห็นแบบเวทีประกวดมิสแกรนด์แบบประมาณนักร้องด้วยแบบ
เออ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  อย่างเมย่าที่เป็น มิสอะไรสักอย่างคุณผู้ชมเออนั่นแหละเมย่าเขาก็เป็นนักร้องเขาก็เป็นนางงามอะไรอย่างเงี้ย
หนูชื่นชอบค่ะแต่ว่าหนูยัง รู้สึกว่าตัวเองไม่เหมาะกับสายนี้เพราะว่าหนูร้องเพลงหนูว่าหนูถนัดมากกว่า
เป็นนักร้องดีกว่าอ่ะแล้วงานแสดงล่ะมีคนติดต่อเป็นนางองค์นางเอกอะไรเงี้ย
ค่ะ โอ้ยยังไม่มีค่ะแต่ว่ามีเคยมีให้ cast มาแล้วค่ะแต่ว่าก็ยังไม่ได้ไป cast เพราะว่าทำงานเดินสายคือทุกวันไม่มีเวลาค่ะ
ตัวทิ้งโอกาสเลยน้องเปา
โอ้โหคือเสียดายมากวันนั้น
เอาเป็นว่าถ้าเขาอยากได้เราไป รับแสดงหรือรับเชิญก็ ว่ากันก็ไปอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเอามาพูดถึงงานเพลงกันบ้างดีกว่างานเพลงล่าสุดเลยมงลงนี้ทำเอง
ไปค่ะ <laughs> ไปค่ะ ค่ะทำกันเองค่ะมีพี่ๆแล้วก็เพื่อนๆช่วยกันค่ะช่วยกัน
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นแต่งเพลงนี่คือเป็นเพื่อนค่ะเป็นผู้จัดการอีกคนนึงแต่งให้
แต่งเองเหรอ อ๋อผู้จัดการแต่งเพลงให้ด้วยโอ้นางเลิศมาก
ใช่ค่ะ นางแบบ
คือนางแต่งเพลงให้แล้วก็แล้วดนตรีอ่ะ
จริงจัดการ ชุดอะไรคือเพื่อนเพื่อนช่วยกันค่ะแล้วก็พี่ในวงการช่วยกัน
เออ คือทุกอย่างเนรมิตมาให้เป่าเลยอะไรอย่างนี้เลย
ใช่ค่ะแล้วก็คือเหมือนเราต้องคิดกันเองด้วยแบบชุดนะ MV นะช่วยช่วยกันค่ะแบบคิดกันเอง
อ่า คิดว่าวันนี้ชีวิตเราเปลี่ยนไหมจากเด็กต่างจังหวัดคนหนึ่งดีกว่า
เด็กบ้านๆคนหนึ่งดีกว่าค่ะเด็กบ้านๆตอนนี้ก็ เข้ามานิดนึงแล้วในวงการค่ะก็
เออ ก็ไม่นิดแล้วแหละดู <laughs> รู้จักกันทั้งประเทศแล้วนะ
<laughs> โอ้โห
<laughs> เออ
ค่ะก็รู้สึกว่าตัวเองอ่ะ ต้องพัฒนาไปเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการร้องการทำงานอะไรก็แล้วแต่ค่ะแล้วการใช้ชีวิตอยู่ในสังคมด้วยค่ะ
อืม จริงๆพออยู่ตอนนี้เปามาในช่วงที่โซเชียลอ่ะมันมีบทบาทมากๆมันก็มีทั้งคนรักเราแล้วก็คนที
ค่ะ แล้วคนเกลียด่
บูลลี่เราดีกว่า
ใช่
เรารับสภาพหรือว่าเราเปิดใจกับเรื่องพวกนี้ยังไงอ่ะ
ก็ ที่บอกไปอะค่ะว่ามีคนรักก็ต้องมีคนเกลียดอะค่ะหนูก็ไม่ได้ติด
ไม่ฉันด่ากลับจ้ะ
<laughs> ไม่ด่ากลับแล้ว
ด่ากลับไม่ได้ใช่ไหม
ด่ากลับไม่ได้แล้ว
ด่ากลับไม่ได้
คือนิ่งนิ่งดีที่สุดค่ะก็
เออ
คือทำงานของเราไปดีกว่าเราไม่ต้องไป อะไรประเด็นดราม่าอะไรแล้ว
ก็ยังมีคนที่แบบว่าคอย cheer up เราแปลว่าใครที่มาบูลลี่เราก็ไม่ได้ไปสนใจเพราะเขาไม่ได้มาให้ค่าเราอะไรแบบนี้
ค่ะคือค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหม
มีคนให้กำลังใจเยอะมากกว่าค่ะ
วันนี้ถือว่ามีความสุขกับสิ่งที่เป็นอยู่กับสิ่งที่ทำอยู่มากน้อยแค่ไหน
ก็มีความสุขกับงานที่ได้ทำค่ะพี่มีความสุขเราเดินงานเราร้องเพลงอะไรอย่างนี้มีความสุขกับงานตัวเองที่เขาจ้างมาค่ะ
เหนื่อยไหมถามจริง
เหนื่อยค่ะแต่ต้อง อย่างว่าพี่ <laughs> ต้องทำอะค่ะ
ชีวิตเราต้องสู้มาตลอดหรือว่าสู้ตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ ก็หนูทำงานจริงๆอ่ะพี่ตั้งแต่ม.5 ค่ะ
ค่ะ
ตั้งแต่ม.5 ก็คือร้องเพลงแบบตามงานวัดงานบ้านงานรับเชิญอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไป
คือถ้ามีงานร้องเพลงก็ไป
ใช่ค่ะแต่ก็ส่วนใหญ่อะแต่ก่อนจะเป็นงานร้องเพลงมากกว่า
อืมอย่างนี้ก็เริ่มทำให้ที่บ้านสบายขึ้นแล้ว
สบายค่ะแม่ก็ไม่ต้องทำอะไรเยอะแล้วเพราะว่าแม่ก็เริ่มอายุเยอะแล้วเหมือนกัน
ทุกวันนี้ยังห่วงอะไรกับตัวเราเองอยู่
ยังห่วงครอบครัวเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะคือเดินหน้าเพื่อครอบครัวเลย
<laughs> ใช่ค่ะเพราะว่าเรายัง ไม่ได้มีบ้านอะไรเป็นของตัวเอง เพราะว่าไปอยู่บ้านยายไงคะ
ค่ะ
ก็เลยต้องทำงานเยอะกว่าเดิมเหมือนต้องเดิน
แปลว่ามันยังมี passion ยังมีฝันอยู่ว่าเฮ้ยอยากสร้างบ้านให้แม่
ใช่ค่ะพี่
อยากสร้างบ้านให้แม่แล้วอยากอะไรอีก
เราไม่ได้เจาะจงว่าจะเป็นปีนี้นะเราแค่อยากมีงานเข้ามาเรื่อยๆเพื่อได้มีเงินไปสร้างหลักสร้างแหล่งให้แม่บ้าง
ค่ะ แต่ตอนนี้ก็อยู่ในวงการบันเทิงก็มีชื่อเสียงมีคนรู้จักชอบไหมวงการนี้
ค่ะ ก็ มันมีทั้งดีและไม่ดีอะค่ะหนูก็ชอบในส่วนหนึ่งแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งคือทำอะไรก็เป็นดราม่าหมดตอนนี้เราก็ต้องดูตัวเองด้วย
จริงๆเปากิ่งกาญจน์เป็นคนยังไงอ่ะ
เป็นคนตลกค่ะบ้าๆบอๆใช่
ก็ต้องโกโก้อะไรอย่างงี้เนาะ จริงๆแล้วเป็นตัวเองได้นะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
<laughs> ได้ค่ะแต่ว่าคือบางมุมในสัง
คลิปลุกหน่อย
บางมุมในสังคมนี่ก็คือแบบไม่โอเคกับเราสักเท่าไหร่
เออนะ
เหมือนเรา
แต่ก็มีคนที่รับเราในแบบที่เราเป็นแบบนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่คุณผู้ชมวันนี้ก็ถือว่าเต็มที่กับเขานะจริงๆคุณผู้ชมได้สัมผัสได้นั่งคุยน้องเป็นคนน่ารัก
ได้ค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
น้องเป็นคนมี passion อย่างหนึ่งที่แบบว่าเวลาเราคุยแล้วแบบน้องเป็นคนอัธยาศัยดีคุณผู้ชมค่ะแล้ววันนี้น้องเข้ามาที่ฟิโอล่า
<laughs>
มาทำอะไรอ่ะ
ฉีดอ๋อไม่ฉีด ไม่พูดได้ไหม
ไม่ได้ anti ศัลยกรรมเหรอ anti ศัลยกรรมไหม
ไม่ค่ะศัลยกรรมไปแล้วจมูกค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวเขาบอกว่าหน้าปลอมอีกเยอะเกิน
นี่ทีหลังเราต้องตอบแบบดาราหน่อยแอนหนู anti ศัลยกรรมหนูไม่ทำอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ย
กินน้ำแล้วสวยไม่ใช่ อันนี้ไม่ได้
เฮ้ยร้องเพลงแล้วมาตื่นมาแล้วก็สวยเลยอย่างงี้ไม่ใช
โอ้ยอันนั้นไม่ใช่แล้วค่ะ
่ เป็นเปากิ่งการ
ค่ะเป็นหนูที่ก็หนูเป็นหนูแบบนี้แหละค่ะพี่
ค่ะนี่หลายคนก็แอบถามนะคำถามสุดท้ายอยากรู้จังเลย เวลาที่ออกงานเซ็กซี่มีโอกาสจะถ่ายเซ็กซี่ไหมเขาบอกว่าดาราบางคนมาใส่เซ็กซี่มันดังกว่าเดิมนะอะไรอย่างเงี้ย
เซ็กซี่นี่ก็จะถามแม่ก่อน ถ้าแม่อนุญาตก็ไปค่ะ
จริงๆมันคือโอกาสนะอย่างอั้มพัชราภาเลยเขายังถ่ายนะ
แต่พี่แบบหนูไม่ใช่พี่อ้ำไงคะพี่อ้ำเขาคือระดับ
ถ่ายได้ถ่ายได้วันดาราแบบตุ๊กกี้ยังถ่ายแล้วไม่ใช่
โอ้ไม่ใช่ค่ะพี่เดี๋ยวดราม่าอีกนะ
แซวแม่เดี๋ยวแซวแม่เดี๋ยวตัดออกได้
โอ้แม่
อาจจะมีโอกาสงานดีๆเข้ามาก็อยู่ที่เดี๋ยวจะมีน้องผู้ที่เป็นผู้จัดการก็ดูงานให้
ค่ะพี่
อ่ะสุดท้ายวันนี้ขอบคุณน้องเปามากๆแล้วก็ฝากขอบคุณ FC ขอบคุณแฟนคลับที่เขาติดตามหนูอยากจะพูดอะไรกับพวกเขาหน่อยไหม
ค่ะก็ฝากขอบคุณนะคะแฟนคลับ FC ทุกคนด้วยนะคะที่เป็นกำลังใจมาให้ตลอดแล้วก็เหมือน แนะนำเราตักเตือนเราในสิ่งที่ดีๆนะคะก็ขอขอบคุณด้วยค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ และอีกหนึ่งกำลังใจอยากให้หนูพูดหน่อยอยากให้พูดถึงคนข้างหลังที่เขารอความหวังจากหนูพูดถึงแม่หน่อยอะไรเงี้ย
ค่ะก็ฝากถึง ครอบครัวนะคะก็ไม่ต้องเป็นห่วงหนูทำงานตรงนี้มีความสุขมากเดินงานเล่นคอนเสิร์ตอะไรอย่างนี้ก็แม่ไม่ต้องเป็นห่วงค่ะก็ จะส่งตังไปให้ทุกวันเลย <laughs> ส่งตังไปให้เรื่อยๆค่ะ
บอกรักแม่ค่ะ
รักแม่นะคะ
วันนี้นะคะพี่โอกาสต้องขอบคุณน้องเปานะคะขอบคุณน้องเปาได้เองค่ะสำหรับวันนี้ก็
<laughs> ค่ะ
ขอบคุณทุกคนค่ะที่ติดตามแล้วก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยนะคะเนื้อสองคนต้องลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ